นี่หันมาทางนี้ลูกถ่ายแล้ว มาม่าถ่ายวิดีโอแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับเร็วลูก ไหนร้องเพลงให้ฟังด้วย ไหนโปชีไหนแล้วไหนทำร้องเพลงโปชีกลางนางก้อย
ใจ
ก้อยนางกลางที่โปชีกลางอ่ะร้องเพลงให้จบก่อนนับ1
จันจันโต จัน
ถึง 10 1 2 3 4พูดด้วย5 6 7
รวมกัน กันกัน
หนูไม่ร้องเพลงนะลูก หนูไม่ร้องเพลงมาม่าไม่อุ้ยตกนะตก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 หัวทิ่มตกหัวทิ่มไปไปไปตกหัวทิ่มตกหัวทิ่มเลยตกหัวทิ่มเลย อุ้ยตกหัวทิ่มเลยหงายหลังหงายหลังหงายหลัง ทำไมอ้วนจัง ไปไหนอะ ร้องเพลงยัง ร้องเพลงยัง ไหนก็เอ๋ยก็ไก่สิ ก็เอ๋ยก็ไก่ ขอไข่อยู่ในเล้า ขอขวดของ
เป่าก็ไก่
คอควายเข้า
บาโปกีอัน
คอควายเข้า คอคนขึง ขึงอะไร
กัง
คอละคังข้าง ข้างอะไร
ป้า
งองูใจ ใจอะไร ใจกล้า
ไอตา
จอจานใช้ ใช้อะไร ใช้ดี
ไอจี
ชอชิงตี
ดันยากัตี
ชอช้างวิ่ง ซอโซ่ล่าม
บิ
ซอกกระเชอคู่
ตันตูโต
ยอผู้หญิงโสภา
ตู กอคากา
ดอชดาสวม
กากัน
ตอปะตักหุน
กันด
ถอฐานเข้ามา ทอนางมนโทหน้า
ก
ทอผู้เฒ่าเดิน
ก
นอนเนนไม่มอง ดอเด็กต้องนี้
ดา
<laughs> ต่อเต่าหลัง
ดา
ทอถุงแบก
ดนดกันดน
ร้องมั่วแล้วลูก น้องหญิงทำอะไรอยู่อะลูกทำไมน้องหญิง ดูร้องเพลงอะไรได้บ้างอะ อยากมีคนพิเศษ อยู่ในคืนพี่ อะไรอะไรอะไร ว้าย เอาไปทั้งขวดเลยเหรอลูกอ่ะกิน คำเดียวพอมันเผ็ด <laughs> ไหนร้องเพลงให้ฟังกัน
ใจใจ
เพลงอะไร เอาอยากมีคนพิเศษเลย อยากมีคนพี่อุ้ยอุ้ยไม่เอาลูกไม่เอาอุ้ยเดี๋ยวหนีบมือหนีบมือหนีบมือ หนีบมือหนีบมือหนีบมือ ว้าย อยากมีคนพิเศษ อยู่ในคืนพิเศษ แมงมุมลายตัว ฉันเห็นมันสมสารเหลือ วันหนึ่งมันเปียก ไหลวนอยู่บนหลัง
爸爸。
มันรีบไต่ขึ้น ฟ้า หันหลังมาทำตาลุก ลุกอะไร ลุกวาว ไหนร้องเพลงมดตัวน้อยตัวนิด มด มีฤทธิ์น่าดู ยูฮูยูฮู อ่ะร้องเพลงเจ้านกน้อยคอยบินสู่เว เจ้าทาราเล่นลมชมลือดี บินลมบินวนบินทลาทลาเล่นลม บินล่องบินลอยไหนดูที่ร้องเพลง เจ้านกน้อยคอยบินสู่เวหา ร้องเพลงสิลูกเจ้านกน้อยคอยอุ้ยอุ้ยอย่างนั้นได้ยังไงอะ โทรศัพท์ก็พังหมดสิลูก จะมาฟาดได้ยังไง ไม่ได้ หนูมานั่งข้างหน้าแล้วให้พี่ไก่ ให้